สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคะวันนี้พี่อนนาพี่อนนาจะมาทำอะไรคะวันนี้
ป้อนให้น้องค่ะ
ป้อนนมน้อง อ๋อ เลี้ยงน้องใช่ไหมคะ
แม่น้องออกคำค่ะ
อ๋อ พูดก็ยังไม่เป็นคำเลยนะ พูดให้มันชัดๆค่ะลูก
<laughs>
รักน้องไหม
รักค่ะ
รักค่ะ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง อ่ะ อีกคนนึงนะคะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องจะเอาให้เบิ่งยายอ้อยเลี้ยงหลานสามคน พี่น้องเบิ่งแน่บ่ตายกะข้างเหลืองข่อยงานเนี่ย เบิ่งคุณนะน่ารัก รักน้องไหมคะลูก
รัก
รัก น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเอวา
น้องไอวา และและพี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรคะ
หนู
เออ ชื่ออะไร
น้องอันนา
น้องอันนา พี่อันนา และน้องน้องน่ะ น้องน้องที่นอนเนี่ยน้องชื่ออะไร หนูมีน้องชายด้วยใช่ไหม
น้อง
น้องอะไรคะ น้องอะไรคะลูก น้องอะไรคะ น้องอะไร น้องชื่ออะไร
อ่าชื่อน้องเอวาค่ะ
ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย บิ๊กไบ
บ๊ายบาย
ค์ อ่า มาละจอมกวนพี่น้อง อ่า
ขอดูหน่อย
จอมกวนค่ะ